โอ้โห สวัสดีค่ะ
น้องๆจ่านกร้องค่ะ
นกร้องนะคะ วันนี้รุ่นจิ๋ว
ครับ
น้องหนึ่งเนี่ยจำได้
นี่น้องหนึ่งเราต้องถามน้องหนึ่งก่อนว่าเขาได้แชมป์ไปแล้วเนี่ยนะคะเป็นยังไงบ้างกลับไปแล้ว
ก็ ไปที่โรงเรียนค่ะ ก็จะมีการฉลองอะไรกันเล็กน้อยค่ะ
ค่ะ นี่ก็ไปเลี้ยงฉลองกันใช่ไหมคะให้หายเหนื่อยเนอะกับความสำเร็จที่ได้สำหรับแชมป์ฤดูฝนนะคะขอบคุณค่ะน้องหนึ่ง
ขอบคุณ
น้อง
ค่ะ
น้องหนึ่ง
เนย จ่านกร้องเนี่ยไหนๆวันนี้เขารีแลกซ์กันเต็มที่ขนาดนี้ วันนี้ผมมีทีเด็ดนักดนตรีเนี่ยอัดอั้นตันใจแทบเป็นบ้าบางคนเนี่ยเป่าเครื่องเป่ายิ้มไม่ได้ยิ้มปริ้นเลยแป๊บปุ๊บโอ้
พี่พูดเหมือนจะให้เขามาปลดปล่อยอะไรสักอย่าง
เพราะ นี่ถูกต้องคุณส้มเอานักดนตรี
โอ้
ไหนพี่
ออกมาเลยโชว์หน่อยใครอยากปลดปล่อย
แนะนำตัวตั้งแต่หัวเสาถึง
นี่
หางเสาอ่ะมา
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อ นายวงศ์บดินทร์ชัยสิทธิ์ ชื่อเล่นชื่อดิวครับ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ครับ
อ่ะคนต่อไป
ไปกบไม้แดง
สวัสดีครับ ผมเด็กชายณัฐพงศ์สุวิเชียรครับ ชื่อเล่นชื่อ
พูดดังๆ
ดังๆ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายณัฐพงศ์สุวิเชียรชื่อเล่นชื่อเม่นครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ครับ
เอาคนต่อไป
สวัสดีครับผมนายณัฐวุฒิทองกันแท้นะครับ ชื่อเล่นชื่อเบนซ์ครับ
นี่ เอาคนต่อไปนี่หัวหลิมมาเลย
สวัสดีครับผมชื่อนายชุติพงศ์อมรักษ์ครับชื่อเล่นชื่อตั้มครับอยู่ชั้นมัธยมศึกษา
ครับ เดี๋ยวชัดๆชื่อ
ตั้มครับ
ไม่ชื่อจริง
สุทธิพงศ์อมรักษ์ครับ
อัมมาละผมได้ยินเป็นนามสกุลอัปลักษณ์ผมก็พูด
แม่
ต้องพูดให้ชัด
มารักครับ
ฮะ
พูดให้ฉะฉาน
มะรัก
อะมะลักษณ์
ครับผม
นามสกุลเราต้องพูดให้ชัดต่อไปเราเป็นใหญ่เป็นโตได้รู้ว่าสกุลนี้เอาคนต่อไป
ฮัลโหลสวัสดีครับ
โอ้โห
อ๋อ
ผมนายสุทธิพงษ์พุละหงษ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อปอนครับ
นี
ครับ
่
ฉายา
ไม่มีครับ
มีเด็กสร้างสี่เหลี่ยมคนนี้
โอ้
ขอบคุณมากครับ
ให้มันรู้บ้างใครเป็นใครนี่เดินโชว์รอบหนึ่งแนะนำ ควงสิจ้าหมุนกลับมาหมุนกลับมาหมุนกลับมานี่ ไปเข้าที่
นี่เจอคนสวยควงเข้าไป
โชว์อะไรพี่โชว์อะไรโชว์อะไร
โชว์อะไร
โชว์อะไร
อ๋อ จะมาปลดปล่อยครับ
ยุงหลังเราก็โยกแล้วไม่ใช่เหรอ
ครับผม มันยังไม่สะใจครับ
ไม่สะใจ
ครับผม
อ้าว
เรียงตามลำดับ
ดิวดิวดิว
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยว
น้องปลดปล่อยหรืออยากหมากครับ
วิลลี่ทำอะไรอ่ะ
เต้นเหมือนคนแก่อยากหมากอ้าปากหาวมีบ้า
ต่อไปครับเม่น
มา
เหมือนนกขยาง
โอ้โห
นกขยางเขย่าเจือก
อ่ะต่อไป
ตูดมาตูดมาโอ้โห
น้องเบนจะก้นมีธุระ
ทำไมฮะ
ก้นรีบ
โอ้โห
ต่อไปเลยครับตั้ม
อ่ะ music เฮ้ยนี่ฉายาเขาปลาไหลจริงๆเลย จะหนักใจ
ดูเป็นปลาไหลอะพี่เมื่อกี้ตอนเลื้อยหนูดูเป็นหมาโดนรถทับนะ
นี่
ไป
นี่เด็กปั้นสี่เหลี่ยมหนักใจโอ้โหมันเอาฮาๆไปหมดแล้วฉันจะทำยังไงวะมีฟุ้งซ่านอ้าวคุณสิคุณนำเสนอ
ปอนอย่าทำให้พี่เสียชื่อนะ ปลุกเสกก่อน เพียง
โอ้โห
เล่นของด้วย
มีเล่นของ อ้าว music เมื่อกี้ตะโกนว่าอะไรนะวัดเสมียน
ทราบครับ
วัดทราบวัดทราบ
เย่วัดทราบ
เย้ วัดทราบ โอ้ เดี๋ยวมาเคลียร์กันตัวตัวไหนเจอกันทักกันเนี่ย โอ้นายโอ้เป็นไงวัดทราบ
เราสบายดีเลยวัดทราบ
โอ้นายไม่ทำงี้วะเย้ โอ้โหแหมเหลือเกินโอ้สนุก
เอาละค่ะแมน น้องๆนักดนตรีเขาก็ได้ปลดปล่อยกันไปแล้วนะคะตบมือให้หน่อยขอบคุณมากเลย
อ้าว เชิญครับ ถือว่ารอบนี้อย่างที่บอกอุ่นเครื่องสบายๆไม่มีการแข่งกัน
ค่ะ ให้ผ่อนคลายกันหน่อยใช่ไหมคะ
จริงๆเหมือนกับเราเวลาเราทำงานเราก็ต้องไปหาทางปลดปล่อยที่มันตึงเครียด
หยุดบ้างหยุดบ้างอะเติมเขาเรียกเติมพลัง
ใช่แล้วค่ะ
โอ้ย
หลังจากคลายเครียดกันไปแล้วทีนี้เสาร์หน้าสัปดาห์หน้านะคะเราก็มาเติมความเข้มข้นกันได้เลยนะคะในบรรยากาศของการแข่งขันชิงแชมป์ of the Champ กันค่ะนี่ห้ามพลาดเป็นอันขาดเลย
ค่ะ
ที่พลาดไม่ได้เพราะว่าการชิงแชมป์ of the Champ ไม่ใช่แค่2เพลงเหมือนรอบที่เป็นแชมป์
ใช่แล้ว
จะเป็น 3เพลงเพลงบังคับ1เพลงก็คือเพลงช้าเพลงที่2เพลงเร็วและเพลงที่3เพลงที่น้องๆถนัดอัน
ค่ะ
แต่ละโรงเรียนถนัดใครถนัดอันไหนก็หยิบมาได้เลยนะคะ
นี้แหละครับ
จะช้าหรือเร็วก็ได้อะค่ะ
ใช่แล้วค่ะเอาละค่ะก็อย่าลืมนะคะติดตามชิงช้าสวรรค์ของเราได้นะคะทาง
ครับผม
www.chingsha.tv ค่ะ
ค่ะ
วันนี้ต้องลากันไปก่อนแล้ว
ครับขอขอบคุณโรงเรียนจ่านกร้องนะครับขอบคุณ
ขอบคุณน้องๆด้วย ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะวันนี้มาโชว์ให้กับเรานะคะ
มากๆนะครับ
เอาละค่ะอย่าลืมนะคะสัปดาห์หน้าห้ามพลาดเด็ดขาดเลยนะคะกับบรรยากาศการแข่งขันชิงแชมป์ of the Champ ค่ะวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ